สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูม่อนในช่องครูม่อนออนไลน์ วันนี้นะคะครูม่อนก็จะมาชวนเด็กๆ ฝึกท่องจำสระในภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยนะคะ สระอะ กระทะ มะระ สระอา ตา นา สระอิ กะปิ มะลิ สระอี ทีวี ตี สระอึ อึ ตึก สระอือ มือ กระสือ สระอุ กินจุ ฟันผุ สระอู ปู งู สระเอะ เตะ เละเทะ สระเอ เค เกเร สระแอะ แกะ แพะ สระแอ แม่ แห สระโอ โต๊ะ มด สระโอ โมโห แตงโม สระอ เกาะ เหาะ สระอ คอ หมอ สระเอะ เลอะเทอะ เยอะ สระเออ เรอ ละเมอ สระเอีย เกี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ สระเอีย เปีย เลีย สระเอือ เอือ เบื่อ สระเอือ เรือ เสือ สระอัว ตีพัว ขาวจั๊วะ สระอัว ถั่ว หัว สระอำ กำยำ รำ สระไอไม้ม้วน ใบ ใต้ สระไอไม้มลาย ไส้ ไม่ สระเอา เกา เหา ฤ ฤดู รือ ฤาษี ลึ ลือ ปัจจุบันไม่ใช้แล้วนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับสระในภาษาไทยทั้งหมด 32 ตัว เด็กๆจำได้กันไหมเอ่ย เด็กๆคนไหนที่ยังจำไม่ได้นะคะ ก็สามารถกลับมาดูคลิปคุณครูม่อนทบทวนอีกครั้งได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูม่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆจากคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ